ผู้ว่าพิดโลก ชวนคุย มาร่วมพูดคุยกับนายภูสิต สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ที่จะมาบอกต่อนโยบายรัฐบาลที่ผู้คนสงสัย บอกเล่าเรื่องราวการพัฒนาเมืองพิษณุโลก ช่วยตอบทุกปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน พร้อมพัฒนาเมืองพิษณุโลก เมืองประวัติศาสตร์ให้เป็นเมืองน่าอยู่ พบกันในช่วงพิเศษผู้ว่าพิดโลก ชวนคุย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับผมภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกในอีกวาระหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับในวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคม 2566 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนสิงหาเลยนะครับในรายการทันประเด็นเป็นข่าวช่วงผู้ว่าพิดโลก ชวนคุย วันนี้ผมก็จะมาชวนท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับพูดคุยกันในเรื่องที่สำคัญของเมืองพิษณุโลกเรา ตอนนี้หลายคนคงจะเห็นเรื่องของการพัฒนาคลองคูเมืองพิษณุโลกผมก็จะขออนุญาต นำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับทราบเรื่องของการพัฒนาคลองคูเมืองนะครับผมคิดว่าทุกๆท่านคง ทราบดีนะครับหรืออาจบางท่านอาจจะยังไม่ทราบก็ได้นะครับว่าคลองคูเมืองเนี่ย จะเรียกได้ว่าเป็นของคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยก็ว่าได้พูดง่ายๆคือ สภาพเดิมที่เราค้นพบเมืองโบราณของเราเนี่ยเมืองเนี้ยจะมีคลองคูเมืองล้อมรอบอยู่ซึ่งเป็น ลักษณะทาง ยุทธศาสตร์ของการสร้างเมืองพูดง่ายๆก็จะมีคูน้ำล้อมรอบซึ่งคลองคูเมืองที่เราเห็นช่วงหนึ่งนี้ ก็เป็นคลองที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเพียงแต่ว่าคลองบางช่วงเนี่ยถูกกบหายไปกับสภาวะเวลา ที่เหลืออยู่นี้คือโบราณสถานอย่างหนึ่งนะครับที่จะต้องทำให้ตกทอดไปสู่ลูกหลานเราเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วว่า คลองคูเมืองนี้ยังไงต้องอยู่ตลอดไปแน่คู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกนะครับและเราก็ได้อานิสงส์ จากคนรุ่นเก่าๆนะครับจากผู้บริหารรุ่นเก่าที่มาทำสัญลักษณ์ของเมืองก็คือป้อมประตูเมืองเป็นรูปพระมาลาเบี่ยงนะครับที่ครอบอยู่เราเรียกว่า สี่แยกป้อมที่เราเรียกกันหรือสี่แยกวัดคูหาสวรรค์นะครับแล้วก็ทำเป็นประตูเมืองอย่างดีว่าเราเข้าเขตเมืองเก่าเมืองพิษณุโลกสองแควแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ปรากฏแล้วว่า การบูรณะฟื้นฟูหรือการทำให้คลองคูเมืองเป็นสถานที่ที่น่าอยู่เนี่ย ได้มีการพัฒนามาตั้งแต่เดิมแล้วนะครับเทศบาลนครพิษณุโลกก็ ในการดูแลพี่น้องประชาชนก็สร้างสาธารณูปโภคต่างๆนะครับแล้วก็ทำเรื่องของ เชิงท่องเที่ยวนะครับเช่นเครื่องออกกำลังกายบ้างติดน้ำพุบ้างหรือปลูกบัวบ้างปลูกอะไรบ้างนะครับ ก็พัฒนาเป็นเวลาเป็นผ่านการเวลามาก็มีเรื่องของ ประดับไฟต่างๆไฟลาวต่างๆนะครับเราพบว่าที่ผ่านมานั้นสภาพพวกนี้เริ่ม เสื่อมโทรมลงตามกาลเวลานะครับเพราะฉะนั้นคลองคูเมืองต้องการ การบูรณะฟื้นฟูนะครับสิ่งที่สำคัญที่เป็นปัญหามากที่สุดก็คือน้ำในคลองคูเมืองซึ่งควรจะเป็นน้ำที่ สะอาดเพราะว่ามันเป็นคลองคูเมืองเป็นหน้าตาแต่เราปรากฏว่า น้ำในคลองคูเมืองเนี่ยเริ่ม มีลักษณะของการเขียวเป็นสีตะไคร่แล้วก็มีความตื้นเขินเนื่องจากขาดการบูรณะฟื้นฟูขุดลอกมาเป็นเวลานาน อันที่สอง นะครับเนื่องจากสภาพน้ำเริ่มเปลี่ยนไปอันที่สองคือต้นหมากรากไม้ที่เราปลูกกันนะครับมันเริ่มแตกกิ่งก้านสาขาใหญ่โตแล้วก็ลงมาละปล่อยใบทิ้งลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยกิ่งก้านกระจายออกไปต่างๆอย่างขาดการควบคุมตรงนี้นะครับขาดการตกแต่งให้สวยงาม อันที่3ก็คือ มันมีเรื่องของการปล่อย น้ำเสียทิ้งลงในคลองคูเมืองซึ่งคลองคูเมืองเนี่ย มันเป็นคลองปิดฮะก็คือมันเป็นคลองที่ไม่สามารถที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำได้ตรงนี้นะครับถึงแม้เราจะเห็นว่าคลองคูเมืองลงไปทางทิศใต้นั้นไปเชื่อมบริเวณหน้า บริเวณใกล้ๆกับมอราชภัฏพิบูลสงครามของ ทะเลแก้วไม่ใช่ทะเลแก้วของ วังจันทร์ตรงนี้นะครับพิบูลสงครามแต่ว่า คลองก็ไม่ได้เชื่อมกับตัวแม่น้ำระบบที่จะถ่ายเทน้ำก็ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการพัฒนาปรับปรุงของคูเมืองเพื่อฟื้นฟูเนี่ย ผมก็เห็นว่าตรงนี้เป็นหน้าตาของเมืองพิษณุโลกนะครับเราควรจะต้องร่วมมือร่วมใจกันในทุกๆหน่วยงานที่พอจะทำได้นะครับในเรื่องของการยกระดับฟื้นฟูคลองคูเมืองถ้าเรามองไปทางทิศเหนือคลองคูเมืองก็จะไปจดบริเวณหน้าค่ายซึ่งเราพบว่าน้ำมีสีเขียวแล้วก็มีเรื่องปลาเรื่องความตื้นเขินเรื่องของ เศษกิ่งไม้ใบไม้ที่ตกลงไปมีเรื่องของการวางขายของริมคลองนะครับแล้วก็มักจะมีเรื่องของการ เทน้ำเหลือทิ้งอะไรต่างๆลงท้องลง บริเวณรางน้ำบ้างแล้วก็ไหลซึมลงเข้าสู่คลองคูเมือง เพราะฉะนั้นสิ่งปฏิกูลเหล่านี้มันก็จะทำให้สภาพน้ำเสื่อมลงเสื่อมลงนับวันเวลานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วว่าเรื่องนี้นะครับเป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ทรงต้องการฟื้นฟูบูรณะคลองที่สำคัญของแต่ละเมืองแต่ละเมือง นะครับและพระองค์ก็ทรงมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาเรื่องของแหล่งน้ำในเขตเมืองต่างๆนะครับที่สามารถจะฟื้นฟูยกระดับให้เป็นแหล่งน้ำที่สะอาดนะครับ เรามีโมเดลที่สำคัญก็คือคลองคูเมืองของเชียงใหม่นะครับจากเดิมเป็นลำน้ำที่ สภาพน้ำเสื่อมโทรมนะครับแล้วก็สามารถฟื้นกลับคืนมาสามารถนำแหล่งน้ำมาใช้ในเรื่องของการเล่นสงกรานต์หรือเทศกาลสำคัญของเมืองได้นะครับผมอยากเห็นสภาพของคลองคูเมืองซึ่งเป็นโบราณสถานของเราเนี่ย มีความสวยงามและกลับฟื้นฟูเหมือนอย่างเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมก็เลยคุยกับทีมงานนะครับของ ผู้ว่าราชการจังหวัดทางเทศบาลนครองค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็ส่วนราชการต่างๆจับมือกันทำยังไงที่จะฟื้นฟูคลองคูเมืองถวายในหลวงของเรานะครับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติในหลวงในโอกาสครบวันเกิด 72 พรรษา 2 ปีที่จะถึงนี้นะครับ ในการพัฒนายกระดับคลองคูเมืองอย่างที่บอกแล้วว่าสภาพ ความเป็นคลองคูเมืองนั้นเราคงไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะเป็นโบราณสถานแต่สิ่งที่เราทำได้คือ เราสามารถปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งต้นไม้การฟื้นฟูคลองคูเมืองให้สะอาดสวยงามนะครับ การขุดลอก <coughs> คลองคูเมืองเป็นปัญหาสำคัญซึ่งเราเองเราก็ต้องขออนุญาตต่อกรมศิลปากรก่อนในการทำเรื่องของการขุดลอกเราพบว่าประมาณที่ผ่านมาเกือบ10 ปีเราไม่เคยขุดลอกเลยนะครับลำคลองเริ่มตื้นเขินที่ผ่านมาเคยดำเนินการก็แค่เอาแบคโฮจกลงไปเท่านั้นเองเรายังไม่เคยขุดอย่างจริงๆจังๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของงานที่เราจะทำในการฟื้นฟูบูรณะคลองคูเมืองหนีไม่พ้น 1. การทำเรื่องของการขุดลอกของคูเมือง อันที่ 2 ตัดแต่งปรับปรุงภูมิทัศน์ต้นไม้ต่างๆอันที่ 3 เป็นเรื่องของปรับภูมิทัศน์ของเมืองที่เป็นแลนด์มาร์คก็คือป้อม2ป้อมซ้ายขวานะครับที่เราเรียกว่าป้อมหมวกหรือพระมาลาเบียงนะครับอันที่ 4 คือเรื่องของการเอาสายไฟฟ้าบริเวณ ป้อมนะครับบริเวณสะพานเอาออกลงใต้ดินให้ ความสวยงามของป้อมปรากฏเด่นชัดแล้วก็เรื่องของการบูรณะซ่อมแซมป้อมโดยการทาสีปรับปรุง พระมาลาเบียงสัญลักษณ์ของ องค์มหาราชที่ยิ่งใหญ่ของเรานะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วในขั้นตอนการปฏิบัตินะครับก็จะต้องบูรณาการร่วมกันหลายๆฝ่ายนะครับ ทั้งเจ้าภาพในเชิงพื้นที่ก็คือเทศบาลนครพิษณุโลกทั้งเจ้าภาพในเชิงส่วนราชการที่สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นชลประทานจังหวัดที่สนับสนุนรถตีนตะขาบสำหรับการขุดลอกคลอง รถตีนตะขาบตัวนี้มีอยู่2คันในประเทศไทยนะครับผมขออนุญาตประสานกับกรมชลประทานขอมา จัดการพื้นที่ตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่15 กันยายนนี้เราจะต้องขุดลอกพื้นที่คลองทั้งหมดขณะนี้ทำไปได้ประมาณเกือบ 70% แล้วครับหรือประมาณ 30% ซึ่งถ้าเราวางแผนไว้เราจะ เริ่มเข้าไปขุดตอนนี้เราขุดทางด้านทิศใต้แล้วเราจะเริ่มเข้าไปขุดทางด้านทิศเหนือนะครับบริเวณวัดคูหาแล้วก็บริเวณหน้าค่ายนะครับอีกครั้งหนึ่ง อันที่2คือการบำบัดน้ำเสียนะครับเราพบว่าหลังจากที่เราขุดคลองออกแล้วขุดลอกออกแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วในด้านทิศใต้เนี่ยระดับน้ำลดลงเนื่องจากพื้นคลองลึกขึ้นนะครับและถ้าเราสามารถเติมน้ำผสมผสานไปนะครับแล้วก็บำบัด ฟื้นฟูน้ำจากการที่ ทำให้น้ำเนี่ยมีเรื่องของกันหันเรื่องของน้ำพุต่างๆผมคิดว่าเราจะฟื้นคืนสภาพของน้ำเสียได้ในเร็วๆนี้นะครับความจริงแล้วสภาพน้ำในคลองคูเมืองก็ไม่ถึงกับกลายเป็นน้ำเน่านะครับแต่เพียงแต่ว่ามันขาดการถ่ายเท เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องขอความร่วมมือก็คือความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในการทำให้ คลองฟื้นคืนออกมาเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดเรียบร้อยความเป็นระเบียบต่างๆเรื่องของการใช้ชีวิตบนสองฝั่งคลองนะครับคงจะต้องคำนึงถึง ความสะอาดความเรียบร้อยแล้วก็รักษาคลองความสะอาดของน้ำในคลองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกณขณะนี้เรากำลังทำเรื่องของการขุดลอกและการตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับและสิ้นปีนี้นะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการเอาสายไฟลงดินให้เราเพื่อเปิดทัศนียภาพบริเวณ ป้อมหมวกของเรานะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับการปรับปรุงป้อมหมวกให้ใหม่แล้วก็ติดแสงไฟให้เป็นสัญลักษณ์ปรับปรุงภูมิทัศน์เดินสายนะครับติดตั้งไฟต่างๆเพื่อคืนสู่สภาพเดิมในขณะเดียวกันก็ซ่อมแซมเรื่องของต้นไม้ที่อยู่สองข้างทางนะครับให้ฟื้นคืนกลับมานะครับสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือการปรับสภาพน้ำนะครับหลังจากขุดลอกเสร็จเราคงทำเรื่องของการสูบส่งน้ำจากแม่น้ำน่านเข้าสู่พื้นที่นะครับในโซนของคูคลองคูเมืองเนี่ยเราจะพบว่า ทางด้านใต้ปลายสุดนะครับซึ่งติดกับหัวโค้งที่ติดกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับที่วังจันทร์นะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องของการตั้งร้านรวงของร้านค้าเพื่อขายให้กับนักศึกษาบ้างคนผ่านไปผ่านมาบ้าง เราขอความร่วมมือเทศบาลปรับปรุงฝั่งตรงนั้นนะครับเอาร้านออกซะแล้วเปิดพื้นที่นะครับแล้วก็ที่สำคัญขุดลอกโซนนั้นออกเพราะการขุดลอกตอนนี้ยังติดเรื่องของร้านค้าตรงนี้อยู่นะครับและการขุดลอกคลองบริเวณนั้นเนี่ยสามารถทำได้ด้วยเครื่องจักรกลในพื้นที่ของเราเองนะครับเพราะฉะนั้น หลังจากเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดผมอยากให้พี่น้องประชาชนเห็นคุณค่าของคลองคูเมือง อย่างที่บอกแล้วว่าคลองคูเมืองจะเป็นสัญลักษณ์แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับถ้าใครเข้ามาถึงเมืองพิษณุโลกมาถึงเมืองสองแควนะต้องมา ยืนถ่ายรูปเป็นสัญลักษณ์กับเมืองพิษณุโลกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งถ้าเรามีสภาพธรรมชาติที่สวยงามนะครับแล้วก็เรามีสัญลักษณ์ที่โดดเด่น เราสามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆอาทิเรื่องของสงกรานต์นะครับเราก็สามารถใช้ได้ เรื่องของการทำถนนคนเดินนะครับบริเวณคลองคูเมืองเราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสถานที่พักผ่อนสถานที่สวยงามเราสามารถจะปรับคืนสู่สภาพเดิมได้เราก็จะได้โบราณสถานที่สวยงามนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกฝ่ายรวมถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่สองฝั่งของคูเมืองด้วยนะครับ เรื่องแรกที่ผมฝากไว้เรื่องที่2นะครับ เมื่อวานนี้ผมประชุมเรื่องของการติดตามสถานการณ์น้ำนะครับแล้วก็การเตรียมการเข้าสู่ภาวะอุทกภัยภาวะฝนทิ้งช่วงแล้วก็ภาวะเอลนิโญเรื่องของการแล้งนะครับณขณะนี้เราได้รับการยืนยันจากอุตุนิยมวิทยาหรือหลายๆฝ่ายแล้วว่า ในปีนี้ปริมาณฝนที่ตกจะน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับณขณะนี้ เรายังมีปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งถึงแม้เราจะเตรียมรับมือกับเรื่องของอุทกภัยแต่เราก็ยังห่วงว่าฝนที่ตกลงมามันจะเป็นปริมาณน้อยเพราะว่าเราใช้น้ำในเขื่อนที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเนี่ยเกือบจะ เรียกว่าถึงจุดวิกฤตแล้วณขณะนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนที่สามารถใช้การได้มีเพียงแค่ 13% เท่านั้นเองในขณะที่ปริมาณกักเก็บมีแค่ประมาณ 17% ของความจุเขื่อนนะครับในเขื่อนแควน้อยเขื่อนสิริกิติ์จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของความจุทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าปริมาณฝนตกลงมาน้อยนะครับนั่นหมายความว่าเราจะเผชิญกับภาวะ วิกฤตเรื่องของภัยแล้งในช่วงจะถึงนี้เพราะฉะนั้นการเผชิญกับภาวะนี้นั่นหมายความว่าเราจะต้องพยายามลดภาวะของการใช้น้ำ ให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นใช้น้ำเพื่อเกษตรกรรมหรือใช้น้ำเพื่อการอื่นๆนะครับรวมไปถึงสิ่งที่สำคัญนะคือน้ำส่วนหนึ่งต้องการไว้สำหรับการรักษาระบบนิเวศเรื่องของการขับไล่น้ำเค็มด้านใต้นะครับ พอพูดถึงการบริหารจัดการน้ำนะครับเราก็มาดูในพื้นที่ของเราเราพบว่าเมื่อประมาณกลางเดือนสิงหาคมนะฮะประมาณวันที่ 22 23 เกิดฝนตกลงมา ห่าใหญ่เลยนะครับขออนุญาตไม่ใช่คำ พูดหยาบนะครับแต่เป็นคำพูด โบราณเขาเรียกกันว่าฝนตกห่าใหญ่ นะครับฝนที่ตกเนี้ยผมดูปริมาณแล้วนะครับเราพบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ตกอยู่ในเขตเมืองเท่านั้นนะครับในขณะที่พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก็คือบริเวณศูนย์ข้าวที่อยู่ที่วังทองก็ตกใกล้ๆเคียงกันแต่ศูนย์ข้าวที่วังทองนั้นไม่มี สถานการณ์เกิดขึ้นแต่ในขณะที่ในเขตเมืองไม่ว่าจะเป็นในเขตเทศบาลนครในเขตเทศบาลรอบๆไม่ว่าจะเป็น บ้านคลองหรือว่าไม่ว่าจะเป็น เทศบาล หัวลอนะครับมีเรื่องของน้ำรอการระบายจำนวนมากหลายๆพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วนี่คือบททดสอบอันแรกนะครับณขณะนี้เราแค่ตกลงมาหนเดียวหาเดียวนะครับ122 มิลลิเมตรต่อ วันนะครับที่ปรากฏถ้าเราตกเป็น100มิลลิเมตรนะครับติดต่อกันสัก5วันท่านลองคิดดูสิครับว่า เราจะต้องทำยังไงกับพื้นที่ที่เกิดน้ำรอการระบายเหล่านี้นะครับขนาดฝนตกวันเดียวเราใช้เวลาประมาณวันกว่าๆในการระบายน้ำไล่ออกถ้าตกติดต่อกัน5วันนะครับนี่คือปัญหาของเขตเมือง นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ วางระบบการจัดการน้ำ ทำทางให้น้ำไปทำที่ให้น้ำอยู่นะครับในเขตเมืองยึดหลัก2อย่าง ทำทางให้น้ำไปทำที่ให้น้ำอยู่ จะส่งน้ำที่เราไม่ต้องการเนี่ยไปตามทางไหน และปลายทางอยู่ตรงไหนนะครับที่ไม่เป็นการรบกวนที่อื่นนะครับนี่คือหลักของการบริหารจัดการน้ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องวางแผนรับมือ พอเรารู้แล้วว่าจุดไหนบ้างที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะน้ำรอการระบายท่วมเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชน นั่นหมายความว่าเราต้องไปสแกนดูพื้นที่ตรงนั้นว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำไมน้ำถึงขังหรือถึงระบายช้าและทำยังไงถึงจะให้น้ำไม่ขังและก็ระบายออกไปสู่พื้นที่เป้าหมายได้โดยเร็วนะครับ ผมให้ทั้งเทศบาลนครแล้วก็เทศบาลรอบๆไม่ว่าจะเป็นหัวรอหรือว่าบ้านคลองช่วยกันดูเรื่องของ ความคล่องตัวของท่อระบายน้ำนะครับขอให้มีการขุดลอกท่อระบายน้ำต่างๆนะครับในพื้นที่ที่มีภาวะน้ำท่วมรอการระบายนะครับในส่วนของเทศบาลหัวรอต้องเร่ง หาเส้นทางน้ำระบายออกนั่นหมายความว่าบางพื้นที่ในการเร่งระบายน้ำออกอาจจะต้องติดตั้งเครื่องมือนะครับเช่นเครื่องสูบน้ำบ้าง หรือ อุปกรณ์ต่างๆบ้างนะครับในการเร่งรัดการระบายน้ำออกนอกพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องมีเป้าหมายปลายทางว่าน้ำนั้นไม่ใช่เอาไปท่วมที่อื่นแต่จะต้องลงไปสู่ที่ไม่มีใครเดือดร้อนนะครับ ในช่วงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกแล้วเราเข้าสู่ภาวะของเอลนิโญในปีนี้นั่นหมายความว่า เราจะต้องเก็บน้ำที่ตกเอามาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงกันยาถ้าหากว่าปริมาณฝนนะครับในระดับที่ใกล้เคียงกับมาตรฐานเราคงจะต้องมาพิจารณาดูกันว่าเราจะทำน้ำที่เกิน ที่จะปล่อยทิ้งลงแม่น้ำเนี่ยเราจะทำไงเอามากักเก็บในแหล่งน้ำที่เราจำเป็นต้องเอาไว้ใช้นะครับนี่คือโจทย์ที่สำคัญของภาวะสถานการณ์เช่นนี้วันนี้ผมประชุมกับท่านนายอำเภอทั้งหมด9อำเภอท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกอำเภอทุกพื้นที่แล้วก็ท่าน นายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลและนายกเทศมนตรีทุกพื้นที่นะครับเพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันว่าเราจะต้องเผชิญกับภาวะเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในขณะนี้นะครับนอกจากเราจะต้องเตรียมการรับมือเรื่องของเอลนิโญเรื่องของการขาดน้ำนะครับ มันก็จะเกิดสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ด้านนอกของเราในพื้นที่อำเภอด้านนอกคือสถานการณ์ฝนทิ้งช่วงที่ทำให้พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายณขณะนี้นะครับเรากำลังเฝ้าระวังอยู่ว่าพื้นที่ตรงจุดไหนบ้างนะครับที่มันจะเกิดความเสียหายและถ้าช่วยได้เราก็จะเรื่องของการสูบส่งน้ำเข้าไปช่วยในพื้นที่นั้นเพื่อป้องกันความเสียหายแต่ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ที่ช่วยไม่มีระบบน้ำต้นทุนไม่มีอะไรเลยนะครับแน่นอนครับพื้นที่ตรงนั้นเราก็ต้องเยียวยาดูแลเขาที่สำคัญก็คือเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานของเราไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านจะต้องเป็นหูเป็นตาคอยดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นในภาวะที่เรากำลังเผชิญเกี่ยวกับสถานการณ์ณขณะนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมรับมืออุทกภัยอันที่2ภาวะฝนทิ้งช่วงและอันที่3การเตรียมรับเรื่องของเอลนิโญนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงแล้งหน้านี้นะครับ การที่จะทำเรื่องของการเตรียมการรับมือกับสถานการณ์พวกนี้ได้ดีที่สุดนั่นหมายความว่าผมต้องการสื่อสารสร้างการรับรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับการใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกในช่วง นาปรังก็คงจะต้องลดปริมาณหรือลดระดับลงหรืออาจจะขอความร่วมมืองดการทำข้าวนาปรังเลยก็ได้นะครับถ้าหากมีไม่เพียงพอนะครับณขณะนี้ผมจำได้ว่าปีที่ผ่านมานะครับ มันจะเริ่มมีสถานการณ์เรื่องของน้ำท่วมปะปลายแล้วนะครับแต่ปีนี้ยังเงียบหายอยู่นะครับ สิ่งที่ผมเตรียมการอีกอย่างหนึ่งในด้านนอกนะครับที่เป็นห่วงนะครับเรื่องของการช่วยเหลือพื้นที่เสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำล้นตลิ่งนะครับการขุด รอกเปิดทางน้ำเรื่องของวัชพืชเรื่องของการระบายน้ำนะครับ พื้นที่ที่สำคัญที่เพ่งเล็งไปนะครับในขณะนี้ก็คือบริเวณ อำเภอนครไทยหรือที่ พื้นที่จด เขตของ จังหวัดเลยนะครับก็คือพื้นที่อำเภอตำบลบ่อโพนะครับอำเภอนครไทย พื้นที่ตรงนี้มีลักษณะของพื้นที่รับน้ำรับโคลนนะครับจากพื้นที่สูงคือจังหวัดเลยด่านซ้ายนะไหลลงมาสู่พื้นที่ของบ่อโพแล้วก็จะเกิดสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งพัดดินโคลนเข้าบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเป็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทุกครั้งที่เกิดสถานการณ์อย่างนี้และทุกปีนะครับ ท้องน้ำมันก็จะตื้นขึ้นตื้นขึ้นทุกครั้งที่เกิดอุทกภัยเพราะดินโคลนที่ไหลลงมาจากที่สูงบริเวณ ด่านซ้ายที่เลยเนี่ยก็จะไหลพัดลงมาด้านล่างที่บริเวณ บ่อโพและน้ำก็จะไหลมาด้วยความเร็วนะครับสุดท้ายพอท้องคลองตื้นนะครับมันก็ล้นออกสู่สองฝั่งท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นทางแก้ปัญหาประการหนึ่งที่ผมให้พื้นที่นะครับช่วยกันเตรียมการตอนนี้ก็คือการทำเรื่องของการขุดลอกท้องโคลนให้มีความลึกขึ้นนะครับเพื่อสามารถรองรับความจุของลำน้ำได้มากขึ้นนะครับอันที่2คือสร้างเส้นทางระบายน้ำออกไปนะครับให้ออกไปเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้กระทบกับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการปรับนะครับการเตรียมการรับมือการเชิงป้องกันการจัดการเชิงป้องกันยับยั้ง นะครับซึ่งขณะนี้นะครับเรามีคณะทำงานที่ในเรื่องของการติดตามสถานการณ์ซึ่งถ้าหาก สถานการณ์ฝนเริ่มตกเป็นประจำทุกวันนะครับผมก็จะประชุมทุกวันพุธนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์ทุกพื้นที่ว่ามีเรื่องของปัญหา พื้นที่ประสบภัยเกิดขึ้นหรือไม่นะครับเพื่อทำในเรื่องของประกาศเขตพื้นที่ประสบภัยนะครับอันนี้ก็มาบอกกล่าวเล่าสิบให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของการประกวดนะครับพิษโลกใส่ผ้าไทยได้ทุกวัยและทุกวันซึ่ง จะมีเรื่องของการจัดพิธีจัดงานนะครับในวันนี้ครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับบริเวณลานโปรโมชั่นชั้น1นะครับเพราะนั้น เริ่มตั้งแต่ 13:00 เป็นต้นไปบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการแถลงข่าวการร่วมกิจกรรมของสื่อมวลชนผู้มีเกียรติแล้วก็มีการกล่าวต้อนรับ มีการแสดงมังคละ พูดถึงมังคละเดี๋ยวผมเล่าได้อีกยาวเลยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการจัดแสดงชุด To be number one นะครับแล้วก็มีพิธีเปิดงานโดยประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยนะฮะคุณดนิตาสมจิตนะครับหรือผู้บังคับบัญชาผมเองนะครับ และที่สำคัญก็มีเวทีเสวนาเรื่อง พิษณุโลกใส่ผ้าไทยได้ทุกวัยและทุกวันจะมีเรื่องของการประกวดนิทรรศการต่างๆประกวดเดินประกวดผ้าไทยไม่ใช่ประกวดฮะเป็นเรื่องของการประกวดที่ทำมาแล้วนะครับในเรื่องของการทำคลิปเรื่องของผ้าไทยใส่ให้ได้ทุกวัยและทุกวันนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆที่สำคัญ มีเรื่องของการเดินแบบผ้าไทยสำหรับผู้กิตติมศักดิ์นะครับก็จะเป็นเรื่องของการพยายามโปรโมทในเรื่องของผ้าไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าไทยของพื้นที่ไหนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าไทยของพิษณุโลกนะครับเน้นเป็นพิเศษแต่อย่างที่เราบอกแล้วครับว่าต้นทุนทางด้านผ้าของเราถ้าเทียบกับหลายๆจังหวัดนะครับเรายังเป็นรองกว่าพูดง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเช่นผ้าแพรวากาฬสินธุ์ผ้ายกของลำพูนลำปางนะครับหรือว่าผ้ายกของศรีสะเกษนะครับผ้า ของอุตรดิตถ์หรือว่าของอุทัยธานีนะฮะ พวกนี้จังหวัดพวกนี้เขามีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นแต่ของเราเนี่ยเราเริ่มขาดช่วงนั่นหมายความว่า คนรุ่นใหม่เราเริ่มให้ความสำคัญเริ่มสนใจเรื่องนี้น้อยลง สิ่งเหล่านี้มันเป็นมรดกตกทอดที่เราพยายามที่จะสืบทอดคนรุ่นต่อรุ่นนะครับให้เป็นมรดกวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นผมขอเชิญชวนนะครับไปชมนะที่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าวันนี้บ่ายโมงนะครับ ผ้าไทยนะครับพิษณุโลกใส่ผ้าไทยได้ทุกวัยและทุกวันนะครับ เมื่อกี้เล่าไปนิดหนึ่งเรื่องมังคละนะครับเมื่อกี้นะครับคราวที่แล้วผมก็พูดเรื่องของมังคละให้ฟังนะครับต่อไปนี้นะครับพิษณุโลก ถ้าใครรู้จักพิษณุโลกต้องรู้จักมังคละนะเพราะมังคละเพรีสีสองแคว จะเป็น ดนตรี โบราณนะครับคู่บ้านคู่เมืองของพิษณุโลกนะครับ ไม่มีจังหวัดที่มี ดนตรีคู่บ้านคู่เมืองเนี่ยน้อยมากครับนะครับหลายๆจังหวัดนะครับเขาก็เป็นทั่วๆไป ยกตัวอย่างภาคอีสานนะครับผมขอยกตัวอย่าง จังหวัดที่ผมเคยมาอยู่แล้วเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ เมืองร้อยเอ็ด นะร้อยเอ็ดนี่ก็เป็นดินแดนของอีสานก็จะมีเรื่องของเครื่องดนตรีอีสานหลายชิ้นแต่ร้อยเอ็ดไปโฟกัสเรื่องของโหวดนะครับเป็นเครื่องเป่าอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีเรื่องของการจัดเกี่ยวกับกิจกรรมแข่งโหวดนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการสร้างเรื่องของคุณค่าอัตลักษณ์ของพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแล้วว่า มังคละ ผมจัดในเรื่องของการประกวดสุดยอดมังคละของเมืองสองแควนะครับเราจะได้เห็นน้องๆที่เฉลิมขวัญสตรีมา ลำมังคละและดนตรีที่สวยงามนะครับและเราก็พร้อมจะเอาตรงนี้เนี่ยไปโชว์กับ พื้นที่อื่นๆหรือไปต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของเรานะครับต้องขอขอบคุณหลายๆฝ่ายที่มีส่วนช่วยกันในการสืบสานรักษานะครับเรื่องของดนตรีมังคละของเรานะครับให้คงอยู่คู่กับเมืองพิษณุโลกตลอดไปนะครับเอาละครับ ขณะนี้ก็น่าจะเวลาน่าจะหมดพอสมควรแล้วนะครับผมก็คงมีเรื่องมาพบกับพ่อแม่พี่น้องในวันนี้เพียงเท่านี้นะครับต้องขอ อนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ผู้ว่าพิดโลก ชวนคุย มาร่วมพูดคุยกับนายภูสิต สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ที่จะมาบอกต่อนโยบายรัฐบาลที่ผู้คนสงสัย บอกเล่าเรื่องราวการพัฒนาเมืองพิษณุโลก ช่วยตอบทุกปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน พร้อมพัฒนาเมืองพิษณุโลก เมืองประวัติศาสตร์ให้เป็นเมืองน่าอยู่ พบกันในช่วงพิเศษผู้ว่าพิดโลก ชวนคุย